โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการแข่งสร้างบ้านกันอีกแล้วนะคะทุกคนเย้แล้วก็วันนี้มากัน3คนอีกเช่นเคยเพิ่มเติมก็คือมีแอดทีมาน้องเคไม่มานะคะ
ใช่
แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มาทำบ้านกันค่ะเพราะว่าเรามาทำเป็นธีมคาเฟ่แทนมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าอ่ะมันหายไปไหนหนึ่งเบอร์อะ
หืมมีสามมีสองพี่บุ๋มหนึ่งไง
ที่
โอเคหนึ่งก็หนึ่งเวลาในการสร้างกี่นาทีดี
ใช่ งั้น15 นาทีบวกตกแต่ง3 นาทีโอเคปะล่ะ
20ไปเถอะงั้นอะเอารวมลงทั้งหมดเลย
โอเคสรุปรวม20นาทีขอบคุณครับ
<laughs> พี่บุ๋มพี่บุ๋มประชดจนพี่ดวยแม่งเอาจริงอะ <laughs>
เอาก็เอาไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้พี่
เอาว่ะเพราะว่าพี่บุ๋มอยากตกแต่งเป็นอย่างมาก
มีเวลาเยอะ
<chuckles>
ใช่3
เดี๋ยวทีมอะไรนะคาเฟ่ใช่ไหม
2 ค่ะใช่1ไปแล้วกดเรียบร้อย20 นาที
คาเฟ่มันควรจะสียังไงอะ
ก็สีคาเฟ่
สียังไงวะ
<laughs> ไม่รู้
สีซอให้ควายฟัง
อุ้ยเจ็บ กันเก้าคนั
ม นเป็นแบบ
สี่ห้าหกเจ็ด ไม่ได้อะแปดเก้าสิบ11เอออย่างเงี้ยได้ ใช่ไหมพี่ใช่เนาะมัน ใช่
How to ทำคาเฟ่วะคิดไม่ออกเลย
แล้วคิดธีมนี้มาทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่ตอนนั้นที่ตอนแรกมีธีมในหัวแบบเอ้ยมันต้องน่ารักตอนนี้แบบ
เออเปลี่ยนธีมเถอะ
<chuckles>
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนก็ไม่ทันแล้ว
เราจะ ด้นไปได้ very good ถือว่าได้อยู่นะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอะไรวะ
ก็ขึ้นไปอีกอันนี้มันน่าจะเป็นชั้นแรก
<coughs>
1 2 3
พี่มีสองชั้นเหรอ
ใช่
ขอร้อง
คิดว่าจะทันไหมก่อน <laughs>
อืมนั่นแหละคำถาม
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรอ่ะอ๋อนี่ไง Founder Plot โอเคจะจำชื่อไว้
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรอะ <chuckles>
ก็แพ้ไม่เราว่ะ
ได้แหละอือฮึเรียบร้อยปึ๊บ
ไม่เน้นสวยฮะ
เรามีโครงเรียบร้อย
เน้นสร้างแล้วคนดูไม่ออก
อ่าฮะ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย
มันช่างเท่ซะเหลือเกินคาเฟ่เล็กๆในที่นี้
โอเค เล็กๆ <laughs> เหลือ18นาทีค่ะไม่ต้องห่วง
กี่นาทีแล้วครับ เอฟครับ 18
ใครใคร
เดี๋ยว
สรุปแล้วเราได้ 20 นาทีจริงเหรอเนี่ย
เขาสร้างใหญ่ๆกัน
ใช่ให้20จริง
เฮ้ยอยู่ๆพี่บุ๋มเขาก็ใจดีเปล่าหรอกเขาอยากตกแต่งนั่นแหละ
20
ใช่อยากตกแต่ง
ทุกคนเราไม่อยากจะเมาส์หรอกนะแต่คือเราขายอะไรไปให้เขาเขาเอาหมดเลยอะ
แต่ และ พอเวลาน้อยนะ
<laughs> ก็ มันน่ารัก
เวลาน้อยสร้างใหญ่เวลาให้เวลามาเยอะนี่สร้างกระจิ้วหนึ่ง
<chuckles> ก็จริง
โอ้ยต้นไม้ไม่ได้เอาใหม่17 นาทีแล้วนี่อ่ะ ไม่ใช่หรอกเผื่อเวลาตกแต่งด้วยอุตส่าห์เอาของมาตั้งเยอะ
17 แล้วโอ้ <chuckles> คือใจเขาก็อยากตกแต่งเองด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก <chuckles>
ใช่
อ่า
ตรงนี้ ไม่ตรงนี้อือฮึ
อืมใช่ใช่พี่ใช่เลยมันอย่างนั้นแหละ
อือฮึ อือฮึ คุยกับใครก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ อืมใช่
อย่างงงด้วยสิให้งงคนเดียวก็พอ เฮ้ยจิโบโอเค ได้อยู่
นับว่าดี
โอเค
ปกติกระจกร้านมันควรสีอะไรอะ
เยี่ยมเยี่ยม
สีดำไหมกันแดดเนาะ
สีซอให้ควายฟัง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ปกติมันควรจะสีดำเนาะสีดำๆหน่อยเทา
ต่อไปนะคะวางพื้นก่อน
ๆไม่มีใครตอบน้องเลยเหรอพี่
<laughs>
เนี่ยคือเราจะฟ้องเลยนะทุก
พี่จะรู้ไหม
พี่จะรู้ไหมว่ากระจกร้าวมันควรจะเป็นสีไหน
คนคือแบบ เวลาคุยกับแบบเวลาคุยกับคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือเขาก็จะแบบ
น่าสงสารเขานะคะ
จริงจังกันมากเว้ยพี่
พี่จะรู้ไหม
โอเค ไม่รู้
Text
ปึ๊บปึ๊บ
Cake
จะไป
Case
ปฏิบัติการการทำหลังคา
กี่นาทีแล้วเนี่ย
เหลือ16 นาที
ก็เร็วเหมือนกันนี่
16 <chuckles> เวลาผ่านไปไวจังเลยนะ
ฮ่า
ตะเกียง
ตั้ง
ฮ่าฮ่า
มันชื่ออะไรอ่ะ
ตัวเลย ฮะตะเกียงก็ตะเกียงไง
ก็ตะเกียงไง
อ่านี่ไงแลนเทิร์น
อืมนั่นแหละ จะบอก อันนั้นเลยที่จะบอก
ก็คนมันหาไม่เจออ่ะ
นั่นแหละที่จะบอกตั้งนานแล้ว
โอเคเราก็จะ ตั้งใจตั้งใจตอนนี้ แต่ว่า
เขาจริงจังมาก
มันเหมือนจะพังไปแล้วส่วนหนึ่ง ชึบ
แคมไฟหาย
ไม่จริง โอเค
วางแคมไฟอันนี้ อ่า
โอเค
มันดู
แล้วก็ต่อด้วยสแลบมันดู
มันดู โอเคแหละมั้ง มันจูซี่เทโซเรเก
เฉยเลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่จริง
แบบนึงไม่นะโดนทักตามไปเล่น Valorant แล้วเชฟครับ
อืม
เชฟครับ
อืม
แย่แล้วครับเชฟ
ไม่นะ
เชฟครับต้องรีบครับเชฟ
สร้างให้เสร็จสิคะ
ได้ครับเชฟ
สร้างให้เสร็จค่ะ โอเค
กี่นาทีครับเชฟ
เหลืออีกเยอะเลย
เยอะเลยคือ
14 นาที
โอ้โห อันนั้นคือเยอะถูกไหม
โอ้ โหคิดไม่ออกเลยจะสร้างอะไร นะครับในจุดๆใน
<laughs> เดี๋ยวก็คริสออกส์
แม่งเอ้ยวางผิด
โอเค ได้อยู่
อ๋อ
ปึ๊บ
หมดกัน โอเคหมดหน้าที่ของนายสองอัน
แค่นี้ก็พอแล้วโอเคแล้วเราก็ใส่ เฮ้ย มันแบบ
โอ้ยแดดยังช้า
ที่นั่งไง
เฮ้ยเขาที่นั่งแล้วเหรอน่ะเฮ้ยใจเย็น
ใช่ เบียบไปเร็วมาก เพราะว่ารีบยังไม่ได้ตกแต่ง
เร็วจริง
ไม่มีอะไรเลยนะครับจุดๆนี้ยังไม่มีอะไรเลย
ชืบคาเฟ่นี้คนต้องมาเยอะๆซะแล้วแหละ
ไม่ไป
ทำที่นั่งไว้เยอะขนาดนี้
ไม่ไปค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าว
ไม่ง้อค่ะ <chuckles>
<laughs> ไม่งอค่ะ
อืมเขาไม่งอรอแหละ
<laughs> น้องต้องเป็นอะไรที่แบบว้าว
จริงเหรอพี่
อะไรดีอะอะไรดีอะ
จริงเหรอ
อะไรดีอะ มันต้องเอามาวางเป็นอ๋อโอเค
หืม
เปล่า
หืม
ไม่มีอะไร
หืม
ริง
ถ้า เราสามารถวาง item frame บนรั้วได้ไหม
ได้แต่มันลอยนะ
ได้
อ่ะ
อืม
เออว่ะทำไงดีอ่ะ สีส้มแล้วกันไปลูกตัดไปเลย และนี่ก็คือ
นี่อีกนาทีอ่ะ
เหลืออีก12ค่ะ ว้าว
12
เยอะ
คิดว่าทันแหละ
ทัน
มั้ง
มั้ง
อืม
โอ้ welcome ใส่ welcome เข้าไปหน่อยอุตส่าห์เอามา
อะไรนะเดี๋ยวมีสาวมา
อุตส่าห์เอามา ปีบ เจ๋ง เจ๋ง อ้าวแล้วไอ้นี่เอามาตั้งเยอะไม่ได้ใช้
อ้าว
อืม
อะไรกันนี่
ยังไม่ได้ใช้ตกแต่งอะไรเลยใช้ไม่เป็นสักอัน <chuckles>
บอกวิธีใช้ไปแล้วด้วยนะ โอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยว
ก็รู้แต่มันตกแต่งไม่เป็นไง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ไหม
ได้เลยได้เลย ได้เลย นี่แหละ โอเค เพื่ออะไรเนี่ย
ทำไมร้านมันดูเล็กๆแปลกๆวะเฮ้ย
ไม่รู้
เพราะว่าพื้นที่จัดมาดีแล้วนะทำไมมันดูเล็กอยู่ดีวะ
ลองทำ something ปิ๊บ
โอเค
มันก็ได้อยู่ แต่มันประหลาดแฮะ
ใช่ไหมพี่มันประหลาด
ใช่ มันประหลาด again ปึ๊บ ปึ๊บ
Lantern
<laughs>
อืม
ไม่ควร ไม่ควร เฮ้ย อ้าว
อืม
เอาสีขาว
ช่างไม่มีอะไรเข้ากัน
ปึ๊บ โอเค แบบนี้ก็ได้ เพื่ออะไร ไม่รู้
ขอก๊อปไปใส่ในร้านหน่อยละกันขอบคุณครับ
ชึบ เจ๋ง ใบไม้เยอะๆไปเลย ถึงมันจะไม่ค่อย make sense ก็เถอะ ต่อไป
ถึงมันจะไม่ค่อย make sense ก็เถอะด้วยนะ
พื้นที่ภายในร้านนี้คะ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ เหลือเวลา10 นาที ตายแล้ว
เดี๋ยวเชฟเดี๋ยวเชฟ
<laughs> 10 นาทีค่ะ โอเคทุกคน
ทำไมรู้สึกเวลาผ่านไปไวจัง
จริงไวมาก
ตั้ง20 นาทีเลยนะ
เห็นไหมก็บอกแล้วสุดท้ายก็สร้างไม่เสร็จ
เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จ หมายถึงเดี๋ยวก็
โอเค <clears throat> โอ้ยเสียงโอ้
เสียงหายไปไหนก่อน ทางนั้นอะ
นั่นเด็กเสียงอยู่ก็หาย
<laughs> ควรจะมีเคาน์เตอร์ นี่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่
เนาะ
ปะ
อืมเขาคุยกับใคร
โอ้โห กิฟ
<laughs>
เดี๋ยวกดผิด
กิฟตอนนี้ทันไหมเนี่ย debug stick เนี่ย
อืมทันแต่ว่ากิฟไม่ได้
ไม่ทัน
เพราะว่าพี่อืม
เอา โอ้โห
อะไร
พอดเวลาแล้วเอา debug stick มาเลย
จอกันเถอะเรา มันไม่หายอ่ะ
อะไรไม่หาย
มันหายแค่บางอันนะไอ้ดีบักเนี่ย
ทำไมใช้ไม่ได้วะ
ไม่รู้
ได้สิ ต้องได้
ใช่ฉันใช้ไม่ได้
เย่
ไม่ขึ้นอะไรเลยทั้งคลิกซ้ายคลิกขวา
เอาแล้ว
อ้าทิ้งไป
โอเค
<chuckles> สรุปก็อดใช้อยู่ดี น่าสงสารจัง
โคตรเศร้าเลย
โอเคเหมือนเราจะใช้ได้คนเดียวนะคะเนี่ย แล้วก็ใช้ไปสิคะทุกคน
จริง เอา
โกง
เฉยเลย
โกง
หยุดใช้แล้วก็ได้เสร็จพอดี
โกงนะครับเนี่ย
เอาเสร็จพอดีด้วย
<laughs>
<laughs> เอาหยุดใช้แล้วไง เราอุตส่าห์
โอเค
คนดีแล้ว ไฟต้องใช้แล้วแหละ ใช้ตรงไหนดีนะตรงนี้อุ๊ยทำไมน้องลอยอ่ะ
จะรู้ไหมอะ
โอเค หมุน เยี่ยม
เดี๋ยวไม่ใช่เราผิด
โอ้ยพังหมดแล้วลูก เพราะไฟอันเดียว ปิ๊บ
ไฟบอกเป็นฉัน
ปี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 
โอเค
มันผิด
ไฟผิด เพราะไฟผิด <laughs> นั่นแหละ อะไรอ่ะ
ใช่ไหมอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ แล้วตรงกลางทำยังไงอ่ะ อ้าวได้ แบบนี้ละกัน ปึ๊บ
เดี๋ยวรู้สึกเออว่าตอนนี้
ปึ๊บ เรียบร้อย อย่าลืมที่จะใส่กระจกให้เรียบร้อยนะคะคุณบุ๋ม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวใส่ให้ค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน โอเค เยี่ยม
กี่นาที
เหลืออีก6 นาที โอ้โห
หกเหรอ
เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ได้มั้งได้
ใช่ค่ะ มันคือ6 นาที แบบ6 นาที ค่ะ นั่นแหละค่ะ อุ้ย item frame ลืมไป ต่อไปเอาอะไรมาวางดีอ่ะ ขนมปัง เหมือนพูดคนเดียวอ่ะ
ใช่ขนมปัง ขนมปัง
ใช่ปกติก็พูดคนเดียวอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม
<laughs> เรียบร้อย
โอ้
ก็จริงๆเขากำลังพูดคนเดียวอยู่นะ
ใช่
ใช่
<laughs> เรื่องมันเศร้า ปึ๊บปึ๊บ ทุกคนใกล้เสร็จกันหรือยัง
ยัง
ทำไมมันไม่หันหน้ามา
ก็กดคลิกดิ
ถ้ามันกด
อ๋อ
พีคได้นี่
อ๋อไม่รู้ขอโทษครับ
ไม่รู้ย่อมผิด
<chuckles> ได้เหรอ
อ้าบักฮ่าฮ่า
น่าสงสารเขานะคะ
จะตกแต่งทั้งทีก็บักอีกแล้ว
ตื้อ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  แฮปปี้
อืมเขาดู happy จริง
วางว่ะ โอ้ทุกโต๊ะมีแม่อาหารหมดเลย ข้างล่างนี้ก็ควรจะมีโต๊ะนั่งนิดหน่อยนะคะ มาค่ะ
คุยกับใครคะน่ะ
งงเหมือนกันค่ะ
คนงงกว่าคือคนฟังค่ะ
<laughs> อย่างงงสิให้พี่งงคนเดียวก็พอ
งงจัดเลย
อันนี้เป็นนี่แบบมาเลยโอเคแล้วก็วางอาหาร everything ไว้ตรงนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ลูกค้าสามารถมาเอาตรงนี้ได้เลยค่ะ ปึ๊บ มันมี อันนี้ เยี่ยม ดูภาพ เฮ้ย รูปภาพ คาเฟ่เหรอ คาเฟ่เหรอ เหมือน <laughs> หายไปไหนแล้วหนึ่งทำไมไม่พูด
หืมใครไม่พูด
อย่าปล่อยให้พูดคนเดียว แบบนี้สิมันน่ากลัวนะ
ใครไม่พูดหรอ ก็พูดอยู่กับพี่ตลอดเวลานะ
ก็คนมันคิดไม่ออกอ่ะ
เสียงน้อง เบามากเลยโอ๊ยโอ้ไม่นะ กล้องแตก
อะไร อ้าวแล้
เอาแล้ว
ว อ้าว แล้ว
ตกแต่งยิ่งไม่เสร็จโย เก็บของเข้ากล่อง
อ้าวแล้ว เสร็จแล้วไหม
โอเค โอ้ยนี่ไงไฟเพชรทอง
เสร็จแหละ เอ้ยเดี๋ยวอีกกี่นาทีอะ
อีก3 นาที
โอเคกลับไปเอาไอ้นี่ก่อน
อีกกี่นาที
3 นาที รออีกตั้งเยอะเลย ยังไม่ได้ตกแต่งต้นไม้เลยเนาะ
มาเอาของตกแต่งเพิ่ม เอ๊ะเออ เวลาเหลือมาเอาของตกแต่งเพิ่มละกัน
โหเหลือเยอะเลยเหรอ
ขิงปะ
นี่เขาบอกว่าเหลือเยอะทุกคนไม่ไหวแล้ว
ไม่ขิงเท่าไหร่
ก็แบบเรายังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เราจะหลบการ spoil ทุกชนิดเราจะหันหน้าเข้าแล้วเราจะมา
มีตู้เย็นหน่อยละกัน แต่ว่ามีไปทำไมก็ไม่รู้ มีไว้ก่อนลืมปักไฟข้างใน โอ้กอด จะมืด
โอเค
ข้างในจะมืดไม่ได้ ปักไฟไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระถางต้นไม้ มา มา everything is ต้นไม้
อีกกี่นาทีอะ
สองกว่าปะ
2 นาที
เท่าไหร่กี่วิ
2 นาที เดี๋ยวก่อน เครื่องทำกาแฟหายไปไหนอ่ะ
โอเค อ้าวแล้วไปก๊อปเลยพี่บุ๋มเร็วรีบบินไปก๊อปมาทันทันเร็ว
ไม่ทัน ไม่เป็นไรพี่ชายที่มีก็ได้ นี่ อันนี้แทนเป็นกาน้ำร้อน แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค เครื่องชงกาแฟเอามาแล้วไม่ใช่หรอ แป๊บหนึ่ง เหลือ1 นาที เยี่ยม
1 นาทีเหรอ ได้อยู่แหละ
1 นาที โอ้ยไม่ได้แล้วต้องกลับมาเอาเครื่องชงกาแฟ เครื่องชงกาแฟนี้ ปิด เอาโอเค อู้1 นาทีครึ่งค่ะ1 นาทีครึ่ง เครื่องชงกาแฟมาแล้วจ้า วางตรงนี้ โอเค ฝั่งนี้ควรจะมีที่สำหรับวาง แก้ววางอะไร
กี่นาทีกี่นาทีกี่นาทีให้กี่วิกี่วิกี่วิ
50 กว่าวิจ้ะ50 กว่าวิแล้ว
50 กว่าวิโอเค
ขนมปังไม่ได้ใส่เลย
เอาต้นไม้มาอีกนิดนึงแล้วกันนะ ทันบ่หนอ
จั่ว เอา item frame ไอ้นั่น ไม่
เอาแล้ว
อยู่นี่จ้ะ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ไม่ทันแหละ
เสร็จแล้ว
โอ้โหทัน
เป็นครั้งแรกที่ทำทัน
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้นี่อยู่ไหนอะ
ลืมประตูไม่ได้ประตู
เดี๋ยว
โอเค ข้างนอกยังไม่ได้ตกแต่งเลย อันนี้ไป แล้วก็
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
อันนี้ แล้วก็อีกอันนึงอย่าเพิ่
กรวดอยู่ไหนกรวด
งรกอย่าเพิ่งรกสิบุ๋ม
กรวด กรวดอยู่ไหนวะ
อ้าวไม่ใช่ ต้องวางข้างบน เอ้า ขอวางก่อน อุ้ยได้พอดี <sighs> เรียบร้อยเอามา
โอ
โอ้โห
ค่ะ
ได้ค่ะของคนไหนก่อน
เรามาเริ่มกันที่หมายเลข1กันก่อนนะคะ
เฮ้ยคาเฟ่ในป่าว่าเอาว่า
หมายเลข1 ตกแต่งไม่ทันค่ะเลยนิดนึง
คาเฟ่อเมซอน
อารมณ์แบบ
ใช่
มีดู
ก็นั่งกินชิวๆแบบในป่านิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ไหมอื มีอาหารครบเลยอะมีโต๊ะเยอะด้วย
โอ้โหดูตกแต่ง
<laughs> เอาข้างในไง
ขอโทษที่ตกแต่งไม่เป็นขอโทษ
ไม่แย่ไม่ได้แย่เลย special อะ
Merry Christmas
มันดู special ดีอะ
ไม่ใช่คริสต์มาสซะหน่อย
<chuckles>
โอเคไปหมายเลข 2กันดีกว่า
พื้นเป็นรู ใช่หมายเลข2 ของพี่บู
เตือนเป็นโอ
โอ้โหนี่คือบอกว่าอะไรนะ
้ น่ารัก cute เดินเข้ามาโอ้โห
บอกสร้างเล็ก
โอ
เฮ้ยแต่
้
ไม่แย่เลยนะสวยมาก
สวยเลย
เป็นมินิมอลแบบอืม เพราะว่ามีครบทุกอย่างแล้วแบบชอบอะเลือกใช้สีเหลืองด้วยอะมันดูสว่างสว่าง
ป่ะต่อไป เลข3
ๆคุณจังวะแบ็คแคนยอน
<laughs> ไม่รู้อะไม่รู้ว่าแบบนี้มันมาจากไหนอะแต่แบบมันแบบว่าสร้างๆไปเรื่อย
โหโหโอ้โห โอ้โห
ใช่เลย
มีเตาทำกับข้าวพร้อม
ๆใช่
This is a cafe
แบ็คแคนยอน
<chuckles>
นั่งกินได้แค่ข้างในอ่ะข้างนอกมีที่นั่งไหมมีที่หนึ่ง
นี่ไงมี
โอเคชอบคาเฟ่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนหมายเลข1ของบุ๋มนะคะหมายเลข2ของแอดทีแล้วก็หมายเลข3ของคูปองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่ในการแข่งสร้างครั้งหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บวู้ วู้
ค่ะ